ดาวราชาโชคเป็นดาวกุมลัคน์บริวารเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งจะมีมิตรสหายญาติพี่น้องอุปการะช่วยเหลือไม่เดือดร้อน สอง จะมีโภคสมบัติมากมายเป็นอายุ สาม มีศักดินามีตำแหน่งงานใหญ่โตอายุเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งจะมีความคิดสุขุมและลึกซึ้งรู้จักวางตัวสมฐานะตามอัตภาพ สอง มีผิวพรรณสะอาดสะอ้านเดชเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งมักวางตัวเป็นสง่าภาคภูมิมีท่าทางกระฉับกระเฉงเจรจาคล่องมีปฏิภาณไหวพริบดี สอง ได้เป็นผู้มีวาสนาสูงใครได้เป็นใหญ่สีเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งเป็นผู้มีกิริยามารยาทเรียบร้อยอ่อนโยนพูดจาไพเราะเป็นที่รักใคร่ของชนทั่วไป สอง มีความสมบูรณ์ทั้งยศและทรัพย์มูละเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งมักเป็นคนมีเหตุผลรู้จักตรึกตรองเป็นที่ปรึกษาได้ดีมีสัมมาคารวะในการสนทนารู้จักประหยัด สอง มีการงานและหลักฐานมั่นคงไม่ตกต่ำอุตสาหะเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งมีความขยันหมั่นเพียรศึกษาค้นคว้าวิชาการต่างๆเป็นผู้มีคุณวุฒิสูงในด้านวิชาการและการบริหาร สอง เป็นคนมีความรู้วิชาการดีมนตรีเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งมีบุญวาสนาจะมีผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่อุ้มชูเป็นผู้ปกครองที่มีคุณธรรม สอง จะได้เป็นใหญ่กาลีเป็นราชาโชคกุมลัคน์หนึ่งมีศักดิ์หรือวาสนาก็จะตกต่ำ สอง รวยแล้วจะอับปาง
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ